เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เป็นคนพูดเองนะจะออกได้ไมค์กลางนี่
ท่านผู้ชมครับ
เพราะอะไรเดี๋ยวพอเสร็จก่อน
สำหรับมวยคู่นี้เป็นมวยคู่เอกของรายการนะครับ ในรอบ มวยเงินล้านอีซูซูครับ ซึ่งฝ่ายแดงไหว้ครูอยู่ กล้องจับนี่ ก็คือสมเด็จ M.16 หรือสมเด็จสิทธิ์อนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่ขึ้นเวทีนั้นจะสร้างความสนุกสนาน แล้วก็สร้างความสะใจมันครับเป็นการยั่วเย้ากระแทกกระทันอารมณ์ของท่านผู้ชม เดี๋ยวเราคงจะได้ชมลีลาของเขา แล้วก็ไหว้ครูอยู่ทางขวามือคือจรวดแมนวูดนะครับประวัตินั้นคุณสุนินทาจะเรียนให้ทราบครับ
ครับก่อนที่คุณสุรินทราจะเรียนถึงคู่มวยคู่นี้ก็อยากจะให้ดูว่า สมเด็จสิทธิ์อหรือว่าสมเด็จ M.16 นั้นเป็นนักมวยที่เรียกได้ว่ามีลีลาการไหว้ครูนั้นที่เรียกได้ว่าประทับใจคนหนึ่งทีเดียวครับแล้วก็มีการเล่าเรียนมาอย่างชนิดที่เรียกว่าใช้ได้ทีเดียวครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับสมเด็จสมเด็จ M.16 นั้นนะคะฝ่ายแดงมีชื่อจริงว่าศิลาศักดิ์กลิ่นมีตอนนี้อายุ สิบเก้า ปีค่ะเป็นชาวอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะชกมวยมาทั้งหมด หกสิบห้า ครั้งค่ะสำหรับฟอร์มครั้งสุดท้ายนั้นชกชนะคะแนนไกรวันน้อยสิทธิ์ครูออสที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ ฝ่ายน้ำเงินนั้นจรวดแมนวูดนะคะมีชื่อจริงว่าบรรจบจันทร์ภูมีอายุ สิบเก้า ปีเช่นกันนะคะเป็นชาวอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะชกมวยมาทั้งหมด ห้าสิบแปด ครั้งฟอร์มครั้งสุดท้ายนั้นชกแพ้คะแนนมั่นคงตอบุลเลอร์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันอังคาร สิบสอง ตุลาคมครับสนามมวยลงยิมเทศบาลหนึ่งชลบุรีนะครับ คุณปิกสอบุญญาร่วมกับครูออสบ้านตะคอจัดศึกใหญ่ให้ชมครับผู้นำรายการสิทธิโชคเมืองพัทยาพบกับพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีนะครับ แล้วก็ คมพยัคฆ์ครับ สิทธิครูออสพบกับสี่คิงเกียรติพญาไทย
ดูนะครับนั่นก็คืออีกลีลาหนึ่งของสมเด็จ M.16 นะครับ เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการทอดแหนะครับคุณอดุลเดช
มองดูหาปลาใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวหาไปหามาก็เจอแข้งจรวด
ตอนนี้ก็นี่นะครับเอาแล้วครับเหวี่ยงแหลงไปแล้วตอนนี้ไล่ไล่ไล่กำลังจะงมครับ ควานหาปลาว่าจะอยู่ในแหของตัวเองหรือไม่ก็หากจะเปรียบเทียบกันแล้วก็มาดูนะครับว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจรวดนั้นจะตกอยู่ภายใต้ สถานการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นปลาตัวนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ ได้ไหมอ๋อได้แล้วก็ช่วงนี้จังหวะดึงแหหรือว่าสาวแหขึ้นมานะครับขึ้นมาพาดบ่าเรียบร้อย ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คู่ต่อไปนี้จะเป็นคู่มวยรอบอีซูซุเงินล้านอีกคู่หนึ่งนะครับและคู่นี้จะเป็นการชิงกันเข้ารอบครับจะขออนุญาตแนะนำคู่มวยมวยคู่นี้ครับฝ่ายน้ำเงินนั้นก็คือจรวดแมนวูดครับ และนักชกทางด้านมุมแดงที่สร้างความสนุกสนานตลอดเวลาครับนั่นก็คือสมเด็จ M.16 ครับ นี่ก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับจาก
ครับและเพื่อเป็นเกียรติแก่นักมวยคู่นี้นะครับขอเรียนเชิญคุณประดิษฐ์คานทอง
สมเด็จเอ็มสิบหกนะครับ
ผู้จัดการเขตภาคเหนือฝ่ายขายดีลเลอร์ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด
ครับตัวแทนจากบริษัท
ขึ้นมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งสองด้วยครับ
อีซูซุเซลจำกัดนะครับก็ขึ้นไปมอบ พวงมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยคู่นี้ครับ ให้ทางด้านสมเด็จ M.16 ก่อนนะครับแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินนั้นก็คือ จรวดแมนวูดครับ สมเด็จ M.16 นั้นระยะหลังๆนี่พอขึ้นชกกับใครแล้วส่วนมากมักจะ บรรดาเป็นนักวิจารณ์ทั้งหลายก็บอกว่าจะไม่ค่อยเรียกว่าเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ยากแต่ว่าเขาก็พลิกคำวิจารณ์เรื่อยมานะครับวันนี้ก็เหมือนกัน บรรดาเซียนทั้งหลายก็บอกว่าทางด้านจรวดแมนวูดน่าจะได้เปรียบกว่า นั่นคือเหตุการณ์หรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์ก่อนชกนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนี่ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะสมเด็จจะพลิกคำวิจารณ์ได้หรือไม่นะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ที่เรียกว่าใครชนะจะได้เข้ารอบ อีซูซุเงินล้านกันทันทีซึ่งในสายนี้จะมีมั่นคงต่อบุญเลิศเข้าเป็นที่หนึ่งในสายแน่นอนแล้วนะครับสำหรับเป็นมวยในสายบี
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นมวยรอบอีซูซุ
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ดี ไอ ครับฝ่ายแดงสมเด็จ M.16 ฝ่ายน้ำเงินจรวดแมนวูด
กรรมการศรีนินมีเพชรครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที ตัดผมสั้นเกรียนทีเดียวสไตล์เรียกว่าเด็กนักเรียนแล้วครับ สมเด็จ M.16 หรือว่าสมเด็จ M เอ่อสมเด็จ M สิทธิ์อคนเดิมแล้วครับ วันนี้สมเด็จไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ คู่ต่อสู้นะเพราะว่าปกติแล้วนี่เป็นจะตัวเล็กกว่าครับ มาเจอจรวดแมนวูดจรวดนั้นก็เอาชนะไกลวันน้อยศิษย์ครูออสมาได้อย่างชนิดที่เรียกว่าพลิกความคาดหมายเหมือนกัน ในสาย A ก็ยังมีอีกคู่หนึ่งอีกเรียกว่าอีกสายอีกสี่ตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมนดำสอนายายอามฟ้าสีทอง เมืองชัยภูมิมาลัยทองศักดิ์เทวันหรือว่าเด่นปัตภีสิทธิ์ขุน ตอนนี้เรารู้แน่ๆแล้วนะครับว่าสาย B นั้น มั่นคงต่อบุญเลิศเป็นที่หนึ่งในสายครับแล้วก็กำลังจะชิงกันเข้ารอบคือคู่นี้ ระหว่างสมเด็จ M.16 หรือว่าสมเด็จสิทธิ์อคนเดิม กับจรวดแมนวูดครับ รางวีรางวัลนั้นโอ้โหเรียกว่ามหาศาลจริงๆสำหรับมวยรอบ อีซูซุ ดี ไอ ครับหรือว่าอีซูซุเงินล้านนะครับ หมัดขวาแล้วก็เตะล่างนั่นตามสูตรของสมเด็จแล้วครับ ยิงด้วยหมัดก่อนแล้วก็ตามมาด้วย การเตะ ต้นขา ถ้าจะว่าไปแล้วตามประวัติที่เราได้ชมชมกันนั้นจรวดแมนวูดเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ วันนี้ โดนเตะตัดขานี่มาหลายทีแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโดนฮุกฮุกซ้ายบวกเข้าไปก้นจำเบ้าเลยทีเดียว การสีนินไม่นับนะครับ อ่าแล้วครับมาเมื่อกี้นี้บอกเพลงบอกอย่ามายุ่งนะเข้าไปแล้วออกฮุกซ้ายมาอีกทีหนึ่ง แข้งซ้าย ชกทีไรสนุกครับสำหรับสมเด็จศิษย์อคนนี้ โดนหมัดฮุกซ้ายขวา เป็นนักชก ลูกเมืองชนแล้วครับบางละมุงโดนเตะโอ้โหปลิวไปทั้งตัวเลยทีเดียว ไม่เสียอาการแต่อย่างใดครับ มาจรวดวันนี้ก็เรียกได้ว่าเผลอไม่ได้แล้วครับ เผลอเป็นโดน นี่เป็นเพียงยกแรกเท่านั้นก็เรียกว่ายังดูชั้นดูเชิงคุมสถานการณ์กันอยู่ใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วครับ เมื่อเช้าสมเด็จมานั้นลดครึ่งปอนด์ ในขณะที่จรวด
หมดยกที่หนึ่ง
มาพอดีพอดีครับ สำหรับรอบสี่คนสุดท้ายนั้นก็จะไปไขว้กันครับใครเป็นที่หนึ่งที่สองในสายก็จะมาเจอกันแล้วจากนั้นก็มาดูนะครับว่า
วิทยาลงครับ ยกที่สอง
รถปิกอัพนั้นจะเป็นของใครพร้อมด้วยทองคำอีกแปดสิบบาทด้วยกัน สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็สามารถที่จะส่งคำทายมาได้ ว่าใครจะเป็นแชมป์มวยรอบ ของรอบนี้นะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหรือว่าจะบอกให้ทราบกัน มาดูกันครับฝ่ายแดงสมเด็จ M.16 กับจรวดแมนวูด นี่เป็นคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ครับมวยรอบอีซูซุเงินล้าน อีซูซุนั้นก็จัดมวยรอบมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วล่ะครับ เรียกว่าเราให้เงินล้านจริงๆสมเด็จเดินเข้าหาออกพยายามเตะตัดเอาไว้อ้าวจรวดทำท่าไม่ดีเหมือนกันโดนเตะตัดบ่อยๆครับ มากระย่องกระย่างยังไงโอ้โหศอกบวกกันเดี๋ยวแอนเตอร์เซนจ่ายนะครับถ้าเผื่อแตก มวยที่ชกออกทีวีทุกคู่นี่แอนเตอร์ซินจะจ่ายครับถ้าเผื่อว่าแตกเอาไปเข็มละห้าร้อยแต่เผื่อน็อกด้วย ศอกกลับหรือว่าเข่าลอยก็ไปหมื่นหนึ่งถ้าจระเข้ฟาดหางนี่ให้ไปเลยครับสามหมื่นบาทสดสด รางวีรางวัลเราแจกกันเยอะแยะโดนเตะตัดลงไปอีกแล้วอ้าวเอ้วันนี้มายังไงครับจรวด อาการไม่ค่อยจะดี แต่ว่าสมเด็จนั้นฟิตปังเลยทีเดียวดูผิดแผกจากครั้งก่อนๆที่ผ่านมาแล้วครับ เตะล่างอีกทีหนึ่ง รูปร่างไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันจรุ สมเด็จจะใหญ่กว่าสักนิดหน่อยด้วยซ้ำ แต่มวยอย่างจรวดนั้นก็ประเภทเรียกว่าแก้ทางได้ดีครับ วันนั้นเอาชนะไกลวันน้อยศิษย์ครูออสมาได้ก็เรียกว่าพลิกคำวิจารณ์ทีเดียวโดนเตะตัดอะครับทำท่าจะไม่ดีสมเด็จขยิกเข้าใส่เลยแฟนๆก็เชียร์นะครับบอกให้เตะล่างเตะล่างจรวดออกแข้งซ้าย จรวดเตะล่างอีกทีหนึ่งแล้วก็ต่อยโอ้โหโดนเข่าไปเต็มๆเลยทีเดียว มาถูกเตะตัดก่อนครับทั้งซ้ายทั้งขวาจรวดตั้งตัวไม่ทันโดนเตะอีกแล้วครับ โอ้โหถูกเตะล่างลอยทั้งตัวเลยทีเดียวอ้าวหันมามองพี่เลี้ยง ทำท่าไม่ดีครับ โอ้ต้นขาทั้งสองข้างนั้นแดงดิโจ้เข่าก็ไปดิสมเด็จตีมีศอกฟันจรวดจับได้แล้วครับตอนนี้ ตีเข่าแรงๆตีทีหนึ่ง สมเด็จเองไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันกรรมการศรีนินต้องเข้าไปรวบไว้เลยแยกออกมา จรวดเครื่องจะร้อนแล้วนะครับไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็โดนอย่างนี้แหละ ตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับถีบยัน สมเด็จต้องเดินเข้าหา เดินเข้าเตะล่างอีกทีหนึ่งโอ้โหเจอแข้งขวาสวนไปเต็มเต็มตีเข่าทีนึงจับโยนทิ้งไปเลย มาวันนี้มาด้วยความแข็งแรงครับ จรวดแก้คืนบ้างพยายามเตะตัดล่างเหมือนกันอ่าเรียกว่าแบบนี้ครับภาษามวยก็บอกเจาะยางหมดยกที่สองครับ
หมดยกที่สอง
นะคะ และอยากจะถือโอกาสนี้ท่านใดที่มีโอกาสช่วยเหลือสังคมได้นะคะมาช่วยกันสิคะ เพราะว่าเยาวชนไทยมากมายนะคะยังยังต้องการความช่วยเหลือนะคะเขาจะได้ไม่ต้องขัดสนและก็ยากไร้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบนเวทีต่อครับท่านผู้ชมครับ
ครับมาดูกันครับยกนี้ยกที่สามคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ครับเป็นมวยรอบอีซูซุเงินล้านนะครับฝ่ายแดงนั่นก็คือสมเด็จสิทธิ์อน้ำเงินจรวดแมนวูดครับ ว่าจรวดนั้นโดนเตะต้นขาเข้าไปซ้ายขวาแล้วทำท่าจะกระย่องกระแย่งยังไงกรรมการศรีนินบอกโอ้โหไม่ได้ขึ้นมาเต้นนะพ่อสมเด็จ เพลงไม่ได้เปิดอยู่นะครับตอนนี้ปีมวยเพราะนั้นต้องชกหน่อยจรวดก็นึกว่าสมเด็จจะเต้นครับไม่เข้าเหมือนกันต้องเตือนตอนนี้เอาใหม่ เตะพยายามเตะล่างมันไม่เข้าครับสมเด็จวันนี้อาศัยจังหวะเชิงแล้วก็ฉาบฉวย เพราะว่าจรวดนั้นเป็นปกติแล้วเป็นมวยจังหวะนะครับใครวิ่งเข้าหานี่เขาชอบเหลือเกิน แต่ว่าสมเด็จมาแผนใหม่ครับไม่เข้ารอจังหวะสองโอ้โห โดนเข้าไปเต็มๆเลยทีเดียว เรียกว่าใช้แผนตีหัวเข้าบ้านแล้วครับวันนี้ วันนี้ขออนุญาตชกเอาใจตัวเองนิดหนึ่งเพราะว่าเป้าหมายคือการเข้ารอบแล้วครับทางด้านจรวดต้องเดินเข้าหาเจอเข่าปุ๊บสองที เดินเข้าหาโอ้โหแข้งซ้ายสมเด็จโต้ต่างคนต่างโต้คนละทีจรวดเดิน โอ้โหเอาแล้วครับ จรวดต้องยิงจรวดเข้าใส่แล้ว ไม่เดินแล้วก็โดนครับ อยู่จังหวะนอกอยู่วงนอกก็โดนตีใครจะตีได้ก่อนจรวดตีสมเด็จตีตัด จรวดตีอีกทีหนึ่ง สมเด็จพยายามตีตัดต้นขา กรรมการศรีนินเข้าไปแยกแล้วครับ จรวดเปลี่ยนแผนแล้วครับตอนนี้ตั้งรับไม่ได้พุ่งเข้าใส่เลยทีเดียวตีตีสมเด็จก็ตี โหนเอาไว้เลยครับนี่คือการแก้ทางเขา จรวดน้ำเงินนะครับสมเด็จฝ่ายแดง แล้วก็เหวี่ยงลงไปทั้งคู่ ไม่มีอะไรกันสมเด็จบอกแน่จริงเข้ามา จรวดเข้าแน่นอนแล้วครับออกแข้งซ้ายโดนเข่าโต้ โอ้บวกกันคนละทีโดนหมัดขวาทีหนึ่งสมเด็จโต้ขวา จรวดแทงเข่าแทงแทง แต่ว่ายังไม่ค่อยจะจะแจ้งเท่าไหร่สมเด็จโยนเข่ามา กอดกันพลวันแล้วครับส่วนใหญ่จะกอด จรวดตี สมเด็จลงไปข้างล่างโอ้โห ล้มไปเลยแล้วครับสามคน ลุงตุงนางไปหมดตอนนี้ กรรมการบอกว่าอย่าไปจับเชือกพ่อสมเด็จ จรวดเลยครับโยนแข้งซ้าย แข้งซ้ายสองดอกครับโดนไปเต็มๆเลยทีเดียว ตีเข่าอีก สมเด็จก็ยุ่งเหมือนกันครับหมดยกที่สาม รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดนั้นเปิดรางวัลเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้านทายผลนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์มวยรอบอีซูซุ D.I. ครับครั้งที่สี่นี้มีรางวัลถึงสามร้อยรางวัลด้วยกันนะครับโดยจะขอแบบฟอร์มหรือว่าส่งคำทายไปทางไปรษณีย์นะครับที่ฝ่ายส่งเสริมการขายและลูกค้าสัมพันธ์บริษัทตรีเพชรอีซูซุ เลขที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ทับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า ถนนพหลโยธินแขวงลาดยาวครับกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หรือว่าที่ตัวแทนใกล้บ้านท่านในทุกจังหวัดเลยทีเดียวครับส่งไปที่นั่นได้เลยโชว์รูมทั่วประเทศของอีซูซุนะครับ มีรางวัลต่างๆเยอะแยะครับ มูลค่านับแสนบาททีเดียว มาดูกันยกนี้ยกที่สี่ครับมวยรอบอีซูซุ ดี ไอ ครับครั้งที่สี่ ชิงกันเข้ารอบนะครับจรวดยกที่สามนั้นเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเข้าใส่ก่อนเลยทีเดียวแล้วก็ทำได้ดีครับ ยกนี้ก็เหมือนกันยิงเข้าใส่ก่อนเหมือนกันสมเด็จจะทำยังไงล่ะ เจอจรวดวิ่งเข้าหานี่ก็เปิดตำราไม่ทันทีเดียว ยังเตะตัด โอ้โหเจอหมัดของสมเด็จเข้าไปครับ จรวดเล่นเข่า ไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ บอกว่ารอไม่ได้แล้วทางนั้นจรวดเจอแข้งขวาแล้วก็หมัดขวาโต้มาด้วยแข้งอีกทีหนึ่ง พวกกันคนละทีสมเด็จเจอแข้งซ้ายไปเต็มๆหมัดขวาโดนเข้าไปทำได้จะลงหรือไม่ลงเจอเข้าไปเต็มๆเลยทีเดียวสมเด็จลุย เวียงเข้ามา โอ้โห จรวดเจอหมัดขวาเข้าไปมา เรียกกับต้นเตี้ยเดินขวาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตามด้วยแข้งซ้ายแล้วก็แทงเข่าคืนมาตี สมเด็จเจอลูกรัดใต้ปีกเข้าไปแก้ปัญหาไม่ตกเหมือนกัน การศรีนินต้องไปแยกครับมาไม่ยอมหยุด ใช้วิชารัดเชือกแล้วครับสมเด็จไม่รู้จะช่วยตัวเองยังไง จรวดนั้นเข่าในนึกน่าจะได้เปรียบ แต่ว่าหาจังหวะเข้าไม่ได้เหมือนกัน สมเด็จมีทั้งแข้งขวาแล้วก็หมัดขวา สมเด็จเดินเข้าหาฮุกซ้ายมาจรวดจับได้แล้วตีตีต่างคนต่างตีไม่โดนสมเด็จตี การศรีนินพยายามแกะออกครับ จรวดติดมุมแล้วไม่รู้ทำไงโอ้โหจรวดยิงมาเลยทีเดียว สมเด็จติดมุมอยู่ครับมุมมุมระฆัง เด็ดฝ่ายแดงนะครับเดินเข้าหาออกแข้งขวาเต็มเต็มทีเดียวแล้วก็โดนจรวดโต้มาสองแข้งเอากำไรไปแข้งหนึ่งตีเข่าทีตีทีหนึ่งจรวดตีสามสี่ดอก สมเด็จโต้กลับมาโอ้โหเอาละครับ ถ้าวงในนี่ก็เป็นของจรวดวงนอกนั้นเป็นของสมเด็จแล้วครับ ตี ปากคอเขียวเหมือนกันทางด้านสมเด็จ เด็ดเดินเข้าพยายามเล่นหมัดลำตัวแล้วก็ฮุกซ้ายขวาเจอแข้งของจรวดเข้าไปโอ้โห สมเด็จเดินเข้าหาครับ จรวดต้องใช้เชือกเป็นกำแพงเจอแข้งขวาแล้วก็หมัดขวาฮุก ศอกหมัดนี้สมเด็จตี จรวดตีเข่ามาเต็มๆโดนแข้งซ้ายทีหนึ่ง สมเด็จเดินเข้าหา ต้องเปลี่ยนแผนนะครับ แผนการชกนั้นจะเปลี่ยนไปตลอดเวลาแล้วก็ฮุกซ้ายขวาจั่วลมไปครับ จั่วลมก็เจอเข่าของจรวดเข้าไปเต็มๆสามสี่ดอก ล้มไปเลยทีเดียวมาคู่นี้
หมดยกที่สี่
รู้สึกจะรักกันมากหน่อยครับหมดยกที่สี่ สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักครับเพราะว่าทางด้านจรวดใช้จังหวะโต้แข้งแล้วก็ปั้มตีเข่านี่ครับนี่คือจรวดแมนวูดแต่ว่าอย่างไรครับพลิกไปพลิกมาสลับกันไปสลับกันมาผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบ ยกที่ห้านี่นะครับจะเป็นยกตัดสินกันว่าใครจะเป็นหมู่เป็นจ่าหรือว่าใครจะเข้าไปชิงรถปิกอัพ ยอดนิยมนะครับ Isuzu Faster Z New สองพันห้า ดี ไอ พร้อมด้วยทองคำแท้หนักอีกแปดสิบบาทนะครับมูลค่านั้น เจ็ดแสน ทีเดียวสำหรับรางวัลชนะเลิศ ในสายนี้ก็มีมั่นคงต่อบุญเลิศเข้าไปยืนรออยู่แล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นฟ้าสีทองเมืองชัยภูมิครับนักชกดาวรุ่งจอมโหดอีกคนหนึ่งพบกับเด่นปัตภีสิทธิ์ขุน
เป็นยังไงครับ
เป็นมวยรอบอีซูซุเงินล้านอีกสายหนึ่งแล้วครับ สาย เอ ดูครับยกนี้ยกสุดท้ายยกที่ห้าฝ่ายแดงสมเด็จ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
M.16 น้ำเงินจรวดแมนวูดสมเด็จต้องเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาบ้าง ตั้งรับไม่ดีเหมือนกันต่อยหมัดหนึ่งสองซ้ายขวา เป็นไม้ตายหรือว่าไพ่ใบสุดท้ายแล้วครับที่จะต่อย สมเด็จตีจรวดทำอะไรไม่ถูกเอ้า เจอสมเด็จลุยๆเข้ามาถีบยันเอาไว้ใช้หลังหลังพิงกำแพงเลยครับไม่โต้ไม่ไม่เดินถีบยันไว้ก่อน สมเด็จออกข้างขวาแล้วต่อยขวา ตัดลำตัวหนึ่งสอง โอ้โหจรวดชิงชกขวามาสมเด็จโดนเข้าไป เต็มเต็ม โดนเยอะทีเดียวครับ จรวดถีบยันเอาไว้ สมเด็จต้องเข้าหานะครับตอนนี้โอ้โหดักด้วยศอกไม่โดน มาเขาก็ฟิตมาดีแล้วนะครับทางด้านสมเด็จมาเจอจรวดรุยได้พักเดียวครับยกที่สามที่สี่หมดเลยทีเดียวครับ ก็พยายามเดินเข้าไปกัดฟันสู้โอ้โหจรวดดักด้วยศอกแล้วก็ตีเข่า ตีทีหนึ่งเจอเข่าของจรวดเข้าไปครับสมเด็จปากคอเขียวเลยทีเดียว มีศอกกลับ น็อกไปนี่แอนเดอร์ซินจ่ายทีนี้ครับ สมเด็จพยายามต่อยลำตัวโอ้โหโดนลงไปสี่หมัด นี่ต่อยแล้วหลวมๆอย่างนี้นะครับอย่างที่เรียนไปแล้วว่าจรวดนั้นเป็นมวยจังหวะนะครับ คู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำแล้วก็โดนโต้ทันที สมเด็จก็พยายามอัดหนึ่งสองฮุกซ้ายล่างขวาบน เจอครับจรวดก็ตี โดนครับจับโยนทิ้งไปเลยหมดสภาพแล้วครับทางนั้น เรียกว่าสารภาพแล้วทางด้านสมเด็จ โอ้โหออกแข้งขวาได้ดีครับ เจอศอกของจรวดเข้าไปอีก สมเด็จยังกัดฟันเดินเข้าหา ระฆังไม่สิ้นเสียงนี่ก็ยังมีโอกาสนะครับ อาวุธมวยไทยนั้นเรียกได้ว่าร้ายกาจแล้วก็มีประโยชน์ทุกวินาทีทีเดียว ตีกลองรัวแล้วครับกรรมการศรีนินก็ไปค่อยๆแกะออกมา ลุยกันมาสี่ยกเต็มๆนะครับ สมเด็จเตะตัดพยายามฮุกซ้าย จรวดยังเหลืออีกเยอะนะครับต่อยหนึ่งสองไม่ทำเหมือนกัน ไม่ยังไม่เข้านะครับท่านั้นจรวดเองก็เรียกว่าคุมสถานการณ์เอาไว้ได้สมเด็จแก มุดหัวมุดหูเหวี่ยงมาเลย
หมดยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายครับ ก็ดูนะครับว่ากรรมการศรีนินจะชูมือให้ใคร ชูมือให้ทางด้านจรวดแมนวูดเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับและจรวดนั้นก็จะได้เข้ารอบ
ผลการตัดสิน ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
ในสายนี้ครับตามมั่นคงต่อบุญเลิศไปเช่นเดียวกัน